สวัสดีครับ ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนที่เริ่มเข้ามาในวงการ Custom Keyboard เนี่ย และก็เริ่มที่จะเข้าไปอยู่ในกลุ่ม community ต่าง ๆ ไม่ว่าจะเป็นใน Facebook YouTube หรือว่า Reddit ต่าง ๆ เนี่ยครับ ก็ต้องเจอกับคำศัพท์ต่าง ๆ มากมายนะครับ ที่คนในกลุ่มหรือว่าคนในพื้นที่นั้น ๆ เนี่ยใช้กัน ซึ่งก็จะมีบางส่วนนะครับที่เป็นคำศัพท์เฉพาะของวงการ Custom Keyboard ที่เรียกได้ว่าเป็นศัพท์ที่ค่อนข้างใหม่ครับทำให้หลายคนเนี่ยอาจจะยังงงได้ครับว่าคำศัพท์ที่เกิดขึ้นตามกระทู้ต่างๆ หรือว่าโพสต์ต่างๆเนี่ยคืออะไรกันบ้างนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนเนี่ยไปดูกันครับว่าคำศัพท์ในวงการ Custom Keyboard เนี่ยเบื้องต้นนะครับที่ควรรู้ไว้เนี่ยมีอะไรกันบ้าง ซึ่งในคลิปก่อนๆหน้าที่ผมเคยทำออกมานะครับก็จะมีบางคำศัพท์ที่ผมเคยได้บอกไปแล้วบ้างนะครับ อย่างเช่นคำว่า stock หรือว่า crack หรือว่าอย่างเช่นคำว่า Group Buy หรือว่า IC ไปแล้วนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูเนี่ยก็สามารถกดคลิปเก่าๆเข้าไปดูกันได้นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะมีคำศัพท์ที่ผมรู้สึกว่าเป็นคำที่น่ารู้เอาไว้นะครับ เพราะว่าถูกใช้งานได้ค่อนข้างบ่อยมากๆเลยนะครับในวงการ Custom Keyboard เนี่ยรวมไปถึงในชุดคำเหล่านี้เนี่ยก็ยังเป็นคำที่ถูกถามเข้ามาภายในเพจหรือว่าในคอมเมนต์ YouTube ของผมเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งจะมีคำอะไรบ้างเนี่ยก็ไปเริ่มกันเลยครับ โดยคำแรกนะครับก็คือ WTB และ WTS ครับ โดยคำนี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆ คนที่เริ่มเข้าไปอยู่ในกลุ่ม Facebook นะครับจะต้องเจอกันค่อนข้างบ่อยเลยทีเดียว ซึ่งหลายคนเนี่ยก็จะยังไม่รู้นะครับ WT เนี่ยย่อมาจาก want to จุดๆๆนั่นเองครับ WTB เนี่ยก็คือ want to buy หรือว่ามีความต้องการซื้ออะไรบางอย่างนั่นเองครับ หรือ WTS ก็คือ want to sell จุดๆๆก็คือต้องการที่จะขายอะไรบางอย่างนั่นเองครับ โดย 2คำนี้นะครับก็จะเป็นคำเปิดหัวเพื่อสร้างกระทู้ในการซื้อหรือขายบางอย่างขึ้นมานั่นเองครับ อย่างเช่นเรามีคีย์บอร์ดเนี่ยแล้วต้องการจะขายแล้วก็ใช้คำว่า want to sell หรือว่า WTS QK65 หรือถ้าเกิดเราต้องการหาคีย์บอร์ดอย่างเช่น Link 65 เนี่ยก็อาจจะเป็น WTB หรือว่า want to buy Link 65 นั่นเองครับ รวมไปถึงคำต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็ยังมีบางคนเนี่ยเอาไปดัดแปลงหรือว่ามีการดัดไปเป็นคำอื่นๆอีกบ้างนะครับ อย่างเช่น WTT หรือว่า WTT นะครับ ก็คือ want to trade นั่นเอง ก็จะเป็นการแลกเปลี่ยนนะครับ ไม่ใช่เป็นการขายหรือว่าการซื้อ แต่ว่าเป็นการที่สมมุติว่าคุณมีคีย์บอร์ดตัวหนึ่งเนี่ย และต้องการคีย์บอร์ดอีกตัวหนึ่งในมูลค่าที่ใกล้ๆกัน หรือว่าเพิ่มส่วนต่างเล็กน้อยเนี่ย ก็จะใช้การเทรดกันโดยที่ไม่ต้องแลกเป็นตัวเงินเลยนั่นเองนะครับ หรือว่าคำว่า WTS เนี่ยก็มักจะมีบางคนเนี่ยที่ดัดคำไปจากคำว่า sell เนี่ยเป็นคำว่า show แทนนะครับ ก็จะเป็น want to show ซึ่ง want to show เนี่ยก็จะเป็นคำพูดขำๆขึ้นมาเวลาที่คุณได้รับคีย์บอร์ดมาใหม่ๆนะครับ และต้องการที่จะอวดหรือว่าต้องการที่จะโชว์ให้เพื่อนๆในกลุ่มได้ดูเนี่ย ก็จะตั้งกระทู้ว่า want to show เพื่อบอกว่ากระทู้นี้เนี่ยคุณจะมาโชว์ความสวยงามของคีย์บอร์ดของคุณนั่นเองครับคำต่อไปนะครับ ก็เป็นคำที่ยอดฮิตเหมือนกันที่จะมาเรื่อยๆในกลุ่มคีย์บอร์ดนะครับ ก็คือคำว่า mail day นั่นเอง mail day นะครับก็คือเป็นคำที่แปลมาง่ายๆได้เลยครับ ก็คือ mail ที่แปลว่าจดหมายนั่นเอง แล้วก็ day ก็คือวันนะครับ ถ้าแปลง่ายๆเนี่ยก็คือวันที่มีจดหมายเข้านั่นเองนะครับ คนส่วนมากที่ใช้คำว่า mail day ในกระทู้เนี่ยก็จะหมายถึงว่าวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่มีพัสดุหรือว่าคีย์บอร์ดเข้ามาส่งที่บ้านของตนเองนั่นเองครับ หรือว่าก็เป็นการบอกอีกครั้งหนึ่งครับว่าคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยมีการจัดส่งแล้วเรียบร้อยนั่นเองครับ คำต่อไปนะครับก็คือคำว่า extra หรือว่าคำว่าพิเศษนั่นเองครับ extra เนี่ยส่วนมากเนี่ยจะใช้สำหรับกรณีที่มีการเปิด Group Buy Keyboard นะครับ อย่างเช่นมีการเปิด Group Buy Keyboard ตัวหนึ่งขึ้นมาเนี่ยทำ Group Buy มาทั้งหมด 200 ตัวนะครับ ผลิตมา 200 ออเดอร์เท่านั้น ตัว Extra เนี่ยก็คือการผลิตนอกเหนือจากสต็อกหรือว่านอกเหนือจากออเดอร์เนี่ยมาเผื่อไว้นั่นเองครับ อย่างเช่นมีออเดอร์ทั้งหมด 200 ชิ้นเนี่ยก็จะทำ Extra เพิ่มมาอีก 50 ชิ้นเป็น 250 ชิ้นครับ ไอ้ส่วน 50 ชิ้นเนี่ยก็จะกลายเป็นอยู่ในหมวด Extra นั่นเอง ก็จะแปลว่าเป็นของเพิ่มเติมที่สามารถซื้อขายหรือว่ามีกติกาเพิ่มเติมในภายหลังครับ อย่างเช่นหลาย ๆ เจ้าเนี่ยก็จะมีการเพิ่มราคา หรือว่ามีการเพิ่มกติกาเพิ่มมากขึ้นในตอนที่ซื้อ Extra นั่นเองครับ คำต่อมานะครับก็คือที่เรามักจะเห็นต่อท้ายว่า R1 R2 R3 ประมาณนี้ครับ ซึ่ง R ตรงนี้เนี่ยย่อมาจาก round หรือว่ารอบนั่นเองครับ ตัวอย่างเช่นที่เราเห็นได้บ่อยๆเนี่ยก็คือ QK65 เลยครับ QK65 เนี่ยก็จะมี R1 แล้วก็ R2 นะครับ ทั้ง R1 แล้วก็ R2 เนี่ยหมายถึงรอบในการผลิตหรือว่ารอบในการ Group Buy Keyboard รอบนั้นๆครับ อย่างเช่น QK65 R1 หรือว่า Round 1เนี่ยก็คือ QK65 ที่ประกาศ Group Buy ไปครั้งแรกสุดเลยครับ หรือว่า QK65 R2 เนี่ยก็คือ Round 2 นะครับ ก็คือ QK65 ที่มาจากล็อตที่ 2 หรือว่าการประกาศ Group Buy รอบที่ 2 นั่นเองครับ ซึ่งความแตกต่างของรอบต่างๆเนี่ยก็อาจจะอยู่ที่ระยะเวลา Group Buy หรือว่าบางเจ้าเนี่ยก็มีการปรับปรุงในรอบที่ 2 มากขึ้นจากรอบแรกนะครับ คำต่อมาครับก็อาจจะเริ่มลึกขึ้นมาสักเล็กน้อยนะครับก็คือคำว่า A stock หรือว่า B stock นั่นเอง หลายๆครั้งนะครับที่เวลาเราซื้อคีย์บอร์ดเนี่ยจากต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นพวก Keycult หรือว่า คีย์บอร์ดที่ทำการ กด Group Buy จากต่างประเทศเนี่ย จะมีคำต่อท้ายมาครับว่า A ลบ stock หรือว่า B stock นั่นเอง ซึ่ง A ลบ stock หรือว่า B stock ที่ตามหลังมาเนี่ย ก็คือการบอกว่า สินค้าหรือว่าคีย์บอร์ดชิ้นนั้นนะครับ มีตำหนิบ้างเล็กน้อยนั่นเอง โดยทั่วไปเนี่ยเวลาแบรนด์ต่างๆขายคีย์บอร์ดนะครับ มันย่อมมีอยู่แล้วครับที่คีย์บอร์ดบางตัวเนี่ยอาจจะมีการมีตำหนิบ้างเล็กน้อย เช่นสีภายในถลอก หรือว่าสีภายนอกถลอกบ้างเป็นรอยขนแมวนะครับ คีย์บอร์ดพวกนั้นเนี่ยก็จะไม่ถูกจัดจำหน่ายในรอบแรกนั่นเอง ซึ่งในส่วนคีย์บอร์ดที่ไม่ถูกจำหน่ายในรอบแรก แล้วก็มีตำหนิเล็กน้อยมากๆเนี่ยก็จะถูกนำมาวนขายใหม่ A stock หรือว่า B stock นั่นเองครับ โดยตัวอักษรที่ผมบอกมาเนี่ยเป็นการบอกถึงปริมาณตำหนิที่เกิดขึ้นในคีย์บอร์ด ผมยกตัวอย่างเป็น Keycult นะครับ Keycult เนี่ยก็อาจจะมีการขายออกมาเป็น A ลบ stock เนี่ยก็คือ ที่มีการผลิตตามสเปคทุกอย่างเลย แต่ว่าอาจจะมีตำหนิเช่น สีถลอกตรงมุมบ้างเล็กน้อย หรือว่าสีถลอกภายในครับที่เวลาประกอบออกมาแล้วเนี่ยเราไม่เห็นนั่นเอง หรือพวกที่เป็น B stock เนี่ยก็คืออาจจะเริ่มมีรอยสะเก็ดเล็กๆ อยู่บริเวณขอบเคส หรือว่าอยู่บริเวณภายนอกบ้างเล็กน้อยครับ โดยคำนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นคำที่เราจะต้องให้ความสำคัญพอสมควรนะครับสำหรับมือใหม่ที่อยากจะเข้ามาในวงการนี้ หรือว่าคนที่ต้องการจะไปซื้อคีย์บอร์ดที่มาจากต่างประเทศนั่นเองครับ การที่เขาบอกมาว่าเป็นสต็อกต่างๆเนี่ยก็เป็นการบอกเราได้ครับว่าคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยเป็นคีย์บอร์ดแบบใหม่ไม่มีรอย หรือว่าเป็นแบบคีย์บอร์ดที่มีรอยบ้างเล็กน้อยได้รับได้ไหมนะครับ เอาละครับและนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ หวังว่าข้อมูลในชุดนี้เนี่ยจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเข้าใจคำศัพท์ต่างๆในวงการนี้ได้มากขึ้นนะครับสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับ ก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe หรือว่ากดแชร์เนี่ยเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยช่องของเราก็มีช่องทางการติดต่อต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น TikTok Instagram หรือว่า Facebook นั่นเองครับ สามารถเข้าไปพิมพ์คำถามหรือว่าเข้าไปเสนอแนะอะไรต่างๆเนี่ยในช่องทางต่างๆได้เลยนะครับ และช่องเราเนี่ยก็ยังมีการเปิด Super Thanks และก็เปิด Membership ด้วยนะครับ ใครที่สนใจอยากที่จะสนับสนุนช่องของเราเพิ่มเติมเนี่ย ก็สามารถกด Super Thanks หรือว่ากดเป็น Membership ให้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ครับผม ขอบคุณที่ติดตามชม สวัสดีครับ